Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch very impressive, very exciting video from Thailand. Today we are gonna watch a world record champion from Thailand. Let's read the translation first. People around the world were stunned. A Thai weightlifter set a world record and won the championship. A shocking win. Foreign comments, and we are gonna watch this video from Zuge U YouTube channel. Thank you my friends for sharing this video. First of all, I watched the original video. It was so exciting. It was very exciting. There were lots of world records in that video, and uh, in the end, Thai uh, sportsman wo- uh, won the world championship, and Turkey, we have bronze. We become the third uh, rank and we have bronze. I'm happy. Thailand and Turkey, we both have medal, and it, this video was very impressive. And his uh, leg muscles, it was very impressive, my friends. I think it was his secret weapon. He is very strong. This person, a Thai weightlifter, he is very strong, but his leg muscles was very cool. It, it, it was very cool. I think he is very strong, especially in his legs. It was very charismatic. Let's start the video, my friends. Look at the legs. Look at the muscles. Look at these leg muscles. This is crazy. I think this is his secret weapon, my friends, because he's carrying all of these weights with his legs. And look at these muscles. It, it was so cool. It was amazing. I'm sure that he worked so hard for his legs. Okay, very impressive. Bravo, my friend. Woohoo!
Weeraphon Wichuma
Wow, amazing.
has done the unthinkable again.
<laughs>
ศึกการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์
Amazing. And, and this is our sport, Turkey. Okay.
โลก ไอ ดับเบิลยู เอฟ สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจะผ่านมา ณ ดินแดนไวกิ้ง ประเทศนอร์เวย์ ยกน้ำหนักทีมชาติไทย
Norway.
ทำโลกตะลึงโคตรช็อก ไล่ทำลายสถิติโลกแบบว่ารัวๆ เอาซะทางนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติ ถึงกับมีความรู้สึกที่ตื่นเต้น แล้วก็ตกตะลึงกับการแข่งขันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าการแข่งขันในวันนั้นเนี่ย มันเป็นการแข่งขันที่ไล่ทำลายสถิติโลกแบบว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆ เอาเป็นว่าผมว่าพวกเราเชิญไปรับชมเกมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ ผมก็ขอโอกาสกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บอกเลยครับว่าพอเปิดเกมมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาจากประเทศไหนๆ
Okay.
ก็ไล่ทำลายสถิติกันแบบว่ายับยับเลยนะครับ โดยการที่เปิดมาเป็นทางนักกีฬาจากประเทศตุรกีคนนี้ที่เขา
Uh, it was the first world record, right? Our, our sportsman, um, Turkey, uh, we break the first world record. But after our world record, there are lots of world records uh, in a row. It was crazy. It was very exciting. It, it was very shocking for me.
ก็ได้ท้าทาย challenge ด้วยน้ำหนักที่ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม และนักยกน้ำหนักจากตุรกีคนนี้ก็สามารถยกได้ โดยเป็น New World Record กันเลยทีเดียว
Yes.
และดูจากท่าทางหลังยกเสร็จ เขาก็จะดูผ่อนคลายมากๆ
Bravo.
ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้สถิติก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม ทำให้คนต่อมาก็เป็นนักยกน้ำหนักจากประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อว่ามิยาโมโตะมาซาโนริ
Japan, yes. Very impressive, Japan. Bravo.
และแน่นอนครับว่าทางมิยาโมโตะก็ได้ทำการขอ challenge ด้วยน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัม เพื่อที่จะทำการแซงน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ของนักยกน้ำหนักชาวตุรกีคนที่แล้วนะครับ ซึ่งทางมาซาโนริก็สามารถยกได้ด้วยสีหน้าท่าทางที่ดูจะสบายๆ
Whew.
บอกเลยครับว่าโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยถึงกับลุกขึ้นเฮลั่นกันเลยทีเดียว
Bravo.
และตอนนี้ก็ได้มีสถิติใหม่เกิดขึ้น นั่นก็คือสถิติของญี่ปุ่น ด้วยน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัม และคนต่อไปมันก็มาถึงเวลาแล้วครับ ที่จะเป็นทางทีมชาติไทยของพวกเรา
Uh, his name is Vichuma Virapon. Vichuma Virapon. Okay. Okay, bravo.
ได้ลงทำการแข่งขัน และคนที่กำลังจะลงไปพี่วีรพลวิชุมา ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสีหน้าของพี่วีรพลเนี่ยดูจะมีความมั่นอกมั่นใจ
Yeah.
แล้วก็ผ่อนคลายมากๆและแน่นอนว่าตอนนี้สถิติก็อยู่ที่
Yes. <laughs>
หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัม มันจึงทำให้พี่วีรพลต้องทำการ challenge ด้วยน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม ผมว่าพวกเราไปเอาใจช่วยไปลุ้นพร้อมกันดีกว่าครับ ว่าพี่วีรพลจะสามารถทำได้ไหม เขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ
Whew. Woohoo. Bravo. Bravo.
Weeraphon Wichuma
<laughs>
has done the unthinkable
Vichuma, bravo.
again.
แล้วก็เรียบร้อยครับ สรุปแล้วพี่วีรพลก็สามารถทำการยกน้ำหนักด้วยน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
Amazing.
กิโลกรัมได้สำเร็จ
Amazing.
และผมก็ต้องบอกเลยครับ ว่าหลังจากที่พี่วีรพลได้ทำการยกน้ำหนักเรียบร้อย
That's crazy.
มันก็ทำให้ทางคณะกรรมการต้องขอดูภาพช้ากันเลยนะครับ ว่าเขายกได้จริง
Uh, I didn't underst- I didn't understand why uh, the referees uh, checked this uh, performance, my friends. It was looking like everything is all right. Uh, I didn't understand why the jury reviewed his his performance. It, it was looking like clean. Okay.
จริงหรือเปล่า เขาได้ใช้ช่องโหว่อะไรบ้างไหม มีช่วงเวลาไหนไหมที่เขาทำการผ่อนน้ำหนัก หรือว่าไม่ได้ยก คือว่าทางคณะกรรมการเนี่ยกำลังตั้งข้อสงสัยนะครับว่าพี่วีรพลยกน้ำหนักได้จริงๆหรือเปล่า เขาจึงทำการตรวจสอบภาพช้าอยู่ในช่วงระยะหนึ่ง ที่มันต้องซีเรียสขนาดนี้เนี่ย นั่นก็เพราะว่าน้ำหนัก หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัมในท่า Clean and Jerk มันเป็นน้ำหนักที่ถือว่าเป็นสถิติโลกเลยนะครับทำให้พวกเขาต้องทำการตรวจเช็คให้ละเอียดพอสมควร ซึ่งพอทางคณะกรรมการได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว
Okay.
ผลปรากฏว่าพี่วีรพลสามารถยกน้ำหนัก ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
Bravo, my friend. Whew.
กิโลกรัม ได้จริงๆนะครับ
You are amazing.
บอกเลยครับว่าบรรดาโค้ชนักกีฬาทีมชาติไทย หรือแม้แต่กองเชียร์ประเทศไทยที่กำลังดูกำลังลุ้นกำลังเชียร์พี่วีรพลอยู่เนี่ย ถึงกับลุกขึ้นเฮลั่นทั้งสนาม เพราะนี่คือ New World Record เป็นสถิติใหม่กันเลยทีเดียวครับ และการที่พี่วีรพลได้ทำลายสถิติใหม่นี้เอง มันจึงทำให้ทางนักวิเคราะห์ต่างชาติ ที่เขากำลังพูดอยู่ ก็ได้มีความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็ตกตะลึง กับการทำลายสถิตินี้ของพี่วีรพลมากๆเลยนะครับ โดยเขาก็ได้พูดถึงจังหวะนี้ของพี่วีรพลเอาไว้เลยครับว่า ตอนนี้ถึงตาทีมชาติไทยที่กำลังจะขึ้นไปยกน้ำหนัก น้ำหนักบนบาร์ที่เขาเลือกคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม ประเทศไทยวีรพลวิชุมา ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเขาทำสำเร็จเนี่ย มันจะเป็นสถิติโลกท่า Clean and Jerk เลยนะ เราไปดูกันเลย โอ้โห น่าเหลือเชื่อจริงๆ วีรพลวิชุมา สามารถทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ฮะอะไรอะกรรมการกำลังตรวจสอบอะไรบางอย่าง เหมือนว่าพวกเขาต้องทำการดูภาพช้า
Wow.
เพื่อที่จะสำรวจนะว่า วีรพลได้ทำถูกต้องทุกอย่างหรือเปล่า
Whew.
เอาจริงๆจากที่ผมดู เนี่ยผมว่าตัวเขา
That's crazy.
ก็ดูปกติดีนะ
That's crazy. Woohoo.
วีรพลทำถูกต้องทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลย และตอนนี้กรรมการก็ได้ให้ผ่านเป็นที่เรียบร้อย วีรพลวิชุมาจากประเทศไทย ได้พลิกขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่ง พร้อมกับสร้างสถิติโลกใหม่ในท่า Clean and Jerk และน้ำหนักรวม
Bravo. <laughs>
นี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ตอนนี้บรรดากองเชียร์ชาวไทยที่มาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเขาเนี่ยกำลังบ้าคลั่งกันสุดๆ ใครกันล่ะ ที่จะมาทำลายสถิตินี้ลงของเขาได้ บอกเลยครับว่าโคตรจะสุดยอดจริงๆครับพี่วีรพล
Woohoo.
Weeraphon Wichuma has done.
Wow.
ซึ่งหลังจากพี่วีรพลเนี่ยก็จะเป็นนักยกน้ำหนักทีมชาติเกาหลีเหนือนะ ครับและแน่นอนครับว่าเขาก็ต้องทำการ
North Korea. Okay.
challenge น้ำหนักด้วยสถิติโลกใหม่ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม เพราะว่าถ้ายกน้อยกว่านั้นเนี่ยก็จะแพ้พี่วีรพลอยู่ดีนะครับ ผมว่าเราไปดูกันเลยครับ
I, I thought that he's uh, about to uh, lift that weight, my friends. One one hundred ninety-five. Uh, he was uh, almost lifting that weight. It was very unlucky that he couldn't make it, but uh, this this guy from North Korea, he was already making make it. Look at that.
He's up with it.
Woo! It was very close.
Oh,
Oh no.
no, he's lost it.
Whew. It was very close.
He can't believe
แล้วก็เรียบร้อยครับ
Oh no.
เกาหลีเหนือลีวอนจู ไม่สามารถยกน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัมได้ ซึ่งเขาก็ไม่สามารถทำลายสถิติโลกของพี่วีรพลได้ และแน่นอนครับว่าคนต่อไป มันก็ถึงเวลาอันดับที่สอง จากประเทศญี่ปุ่น มิยาโมโตะ
Okay.
มาซาโนริที่เพิ่งยกน้ำหนักไปที่
Japan, one more time.
หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัมได้สำเร็จ และตอนนี้เขาก็ได้เลือกเป็นที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม เพราะฉะนั้นผมว่าเราไปดูกันเลยครับ
Whew. This is too difficult.
He can't do it. Weeraphon Wichuma from Thailand is the world champion.
Whew. Oh no.
แล้วก็ไม่ไหวครับ
<laughs>
สุดท้ายแล้วมิยาโมโตะก็ไม่สามารถทำการยกน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัมได้สำเร็จ มันจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว เป็นทางพี่วีรพลวิชุมาจากประเทศไทยของพวกเราสามารถเอาชนะทำลายสถิติโลกพร้อมกับคว้าแชมป์ยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก
Bravo, Thailand. Bravo.
ไอ บี เอฟ สองพันยี่สิบห้า ไปได้สำเร็จ ด้วยคะแนนอันดับหนึ่ง แถมยังเป็นสถิติโลกอีกด้วย
World record.
คือว่าการยกน้ำหนักเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลายรอบอยู่นะครับ
Amazing.
ซึ่งรวมทุกรอบแล้วพี่วีรพลก็สามารถยกคะแนนไปได้มากถึง สามร้อยสี่สิบหก คะแนน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถิติโลกเหมือนกันครับ บอกเลยครับว่าสุดยอดไปเลย และพี่วีรพลวิชุมาก็ได้คว้าอีกหนึ่งเหรียญทอง
Oh, Team Thailand.
เพิ่มมาให้กับทีมชาติไทยได้เรียบร้อย
Okay. Bravo.
ผมได้ต้องขอยกย่องชื่นชม แล้วก็สู่ฮกจริงๆนะครับ วีรพลวิชุมา ผมก็ขอโอกาสกด คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
Bravo, bravo, bravo.
ด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
Thailand, bravo. Bravo, Wichima. You are amazing. Bravo. Look, look at the legs, my <laughs> friends. I, I, I will check his legs always because it is very cool. Look at these muscles. This, this is not natural. This is unnatural. This is supernatural. I, I'm sure that he worked years for these strong legs. That's crazy. That's amazing. That's unbelievable.
Weeraphon Wichuma
He is very strong.
has done the unthinkable
You are very strong. Bravo.
again. Fantastic.
You are very strong, my friends. You are amazing. Bravo, Thailand. Bravo, Wichima, my friends. Bravo. He broke the world records and he became the world champion. Thank you, uh, Zuge U YouTube channel, for sharing this beautiful video with us. Let's give a like. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye-bye.